มันพูดยาก
อาจารย์ไม่ลงปรึกษา
ไม่ได้หรอกเด็กเขา
ห้องนู้นดุนะอย่าไปซีซัวนะ
เออใช่
อาจารย์ดุเหรอ
โอ้ยเลือดตกยาง
อ๋อ
อืม
เหรอ
เลือดตกยาง
ตกตก
มีเลือดตกยางออกกันแล้วนะ
เออเลือดตกยางออก
นักเรียน
อ่ะพี่แดง
นักเรียน
เหรอ
ทำไมเหรอ
อ๋อที่ว่า
นักเรียน
แปะ
ผู้ชายอ๋อผู้ชายคนนั้นอ่ะเขาไม่ได้ตกมันมันโดนผลักมันโดนกระถางต้น
ทำไมต้องทะเลาะกันเรื่องอะไร
แย่งมัน
แย่ง
เรื่องอะไร
อ๋อ ไม่ทองคำ
จริงเหรอ
จริงอาจารย์สามบอกหยุดหยุดเดี๋ยวไปซื้อให้อีกอันหนึ่ง
เออนั่นน่ะดิ
พูดจริงพูดเล่น
ไม่เขามีชั้นให้
อ้าว
เราจริงแต่ว่าเรื่องอะไรไม่รู้
ชั้นหนึ่งเลยนะ
แต่แต่ไอ้เจ็ดคนนั้นอีอยู่ชั้นห้านะแต่
เออเขาก็อยู่ชั้นห้า
เรื่องอะไร
มีอาจารย์ดูแลแล้วจะตกกันได้
ก็อาจารย์
ทีแรกแกก็ไม่น่าพอตอนหลังเห็นเลือดแล้วแกก็เลือดขึ้นหน้าจริงๆแกลิ้นไม่ออกนะ
เออเราเรา
ไอเมียนั้นหายไปเลย
ตกกันตกกันก็เคยนะ
ดูเดือดจัง
ตกกันก็เคยนะ
โอ้ยไปขึ้นโรงพักวันซืนนี้เมื่อวานผมยังไปเพื่อนเด็ก
เอออุ้ย
วันให้การ
วันนั้นเขามามาสอบสวนตรงนี้
เหลืองบอกเดี๋ยวนี้พี่สาวได้ร้องเพลงแต่ก่อน
ผมไปเพื่อน
อุ้ย
เอ๊ะน้องน้องสาว
ดูเดือดจัง
โชว์มาไม่ได้ร้อง
ไม่แค่แค่
เขาเขาให้
ตายเรื่อง
คนละเพลง
แค่นี้
แต่ก่อนไม่ได้อะบางคนบอกมาแล้วไม่ได้ร้องเลยเออ
เหรอ เอ้ยก็เห็นไปถึงก็คุณอะไรลืมชื่อละ
คงคนเดียวนี้เขาเปลี่ยน
แฟนคุณนุชอ่ะเขาก็จะให้ไปลงชื่อ คนละเพลงแล้วก็เวียน
ก็น้องสาวเพื่อนเข้ามาเรียนอะไม่ได้ร้องเลยเขาเลย
ไม่ไม่น่านะเอออันนี้ผู้เคยไปลง
ดูแลแล้วจะไม่ได้ร้องฮะ
มาเฟีย
เอ้ยพี่ยังเคยไปลงก็เลยคนละเพลง
กูเคยไปโรงเรียน
พอจะเล่าใส่คนละเพลงเรียน
คงเดี๋ยวนี้ปรับใหม่มันก็ตอนนั้นไม่ได้ก็เพื่อน
อะ
น้องสาวเขาไม่ได้ร้องเขามาไม่กี่วัน
มาเฟียอยู่
อืม
แล้วอาจารย์ก็เกรงใจเหรอ
ว่า
อืมประมาณ <laughs> ประมาณ
แล้วคนที่ผลักกับแปะเจ็บไม่รู้คนไหนนะ
ไม่รู้
สามคน
อืม
ผู้ชายสูงสูงแต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่เห็นแล้วนะ
ผู้ชายผู้ชายไม่ได้
ไม่ไม่
คนผลักผู้หญิง
ผู้หญิง อืม ได้ยินว่าผู้หญิง
คนผลัก
อืม
คือมัน
แต่นี้ไอ้เฮียเนี่ยแกตัวเล็ก
ผู้ชายหนึ่งเราเราขึ้นมาก็มีเรื่องไปแล้ว
อย่างเงี้ย
แต่เข้าไปห้ามแบบ
เอาปลดทุกคนแล้วเอาไม้
หน้าไหม หน้าไหม
อืม
มีแต่คนร้องไม่มีใครฟังอะดิ
เวลาเจอจะได้หลบหลบ
ไม่มีใครยอมฟังใครมีคนอยาก
เอออาจารย์ทำตรงนี้สวย
อาเจ็ดคนนี้ก็ไม่มาแล้วนะเพราะว่าลูกเขาไม่ให้มา
ที่ที่คนที่มีเรื่องเลยพี่แดง
นะ
คนที่มีเรื่อง พูดถึง อาเฮีย วันนี้ยังมาเลย
แล้วคนนั้นนะที่ว่า
โดนผลักนะ
เออที่ว่าโดนกระทำ
มาโดนวันนั้นเขามาพบเขามาแจ้งความเห็นตำรวจ มาสอบสวน
ตำรวจมาเขาเห็นว่าอาจารย์อาจารย์ประสานต้องเซ็นกระเป๋าอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เลย
โอ้คุณเหลียงอย่างนี้พี่ร้องพี่โดนตบแน่
โดน ไอ้คุณออมไม่ใช่ไปตบเขานะ
ไม่ออมออมเจอไปออมก็ไม่วางเหมือนกันไม่กลัว คนร้อง
อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นต้องไปร้องที่บ้าน
เออน่ากลัวจริง
ๆพี่พี่ก็เลยแยกไปอยู่ช้าๆ โอ้ยสวยอาจารย์
อาจารย์สวยจริง
อืม ไอ้ไอ้ไอ้
สวยกว่าต้นแบบอีก
ไอ้ เงาเงาปัดปัดเนี่ย
อาเลี้ยงมาดูอาจารย์วาดฟรุ้งฟริ้งมากเลย ฟรุ้งฟริ้ง
วันนี้พี่มัดกระบะไม่ทัน พี่มัดพี่ออส
เออจริงพี่มัดมา
อืม
เมื่อวานแกบอกใหญ่แล้วบอกพี่มัดนี่พี่มัดไม่มานะจับถามหาลูกกี่รอบกว่าจะจบจบภาพนะ
แกมาสายสิเมื่อวาน
สวัสดีจ้าน้ำคนสวย
มาเลยมาเลย
แต่ก่อนต้องเรียกยุ้ยคนสวยต้องเปลี่ยนเป็นน้ำคนสวย
น้ำคนสวยเพราะว่ายุ้ยอยู่แล้วบ่ายใช่ป่ะ
สวยเช้าสวยบ่าย
เออ
สวยเช้าสวยเย็น
อยู่แล้วบ่าย
รถคันนี้ครูไปนั่งนี่เองเหมือนครูเลยอ่ะคันนี้
อาจารย์แล้วมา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 
ตามกระแส
สีมันซัดเราระบัด
เมื่อกี้ยังเห็นถึงตอนเข้าคอมพิวเตอร์เรื่อง ลงทะเบียนให้ลูกอ่ะเข้าไม่ได้ เพราะวันนี้เป็นวันแรกไง
แล้วไปสมัครที่นู่นไม่ได้หรอ
ไม่ได้ลูกคอมพิวเตอร์หนูก็ปริ้นมาอ้าวปรากฏว่าเมื่อกี้ไปเช็คที่มามาหาคือ มันปริ้นของปกติมาเนี่ยมันเข้าไม่ได้ บ้านไหน ต้องไปทำใหม่ ของเรียนใช้อินเทอร์เน็ตได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
ได้ปะ
ไม่ได้
ได้ไม่ใช่หรอ
ได้ยัง
ของครูอะได้ไม่ใช่หรอ
เอาไปซ่อมเอาไปซ่อมใช่ป่ะ ไปทำ
ที่ไหน
ไปซ่อม
ไม่มีแล้วมันเสียแล้วเมื่อกี้เมื่อเช้าก็เอาไปเครื่องหนึ่ง
อืม
เขาบอกว่าไม่ได้
เหรอ
มันเน่าหมดแล้วเครื่องมันรุ่น
อ่ะแล้วเมื่อเช้าเอาไปก็
เอาไปเพื่อที่จะเอาตัว
เออ
ไปเนี่ยไป
เออเออ
ก่อนที่
ได้ไหมตกลง
ไม่ได้บอกว่ามีแต่อะไรเก่าๆแล้วมันมันไม่นั่นกัน
อืม
อะไรไม่มีแล้วเก่า
มันมันมีแต่ว่ามันแบบว่ามัน มันไม่สามารถเอาไปใส่นู้นได้ เพราะว่ามันสเปคมันไม่ได้
สรุปก็เอาไปเสียเที่ยวดิ
เที่ยวเขาเลยบอกว่างั้นผมไม่ยกกลับ
อืมเออฟังไว้เลย
เลื่อนมีตัวอะไรใช้ได้เอา
เออใช่
มาวันหลัง
โอ้สีนี้สวยมากจ้ะพูดถึงเลย
ม่วงผสมสวยกับม่วงม่วงม่วงหลอด
สวยฮะสวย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 ม่วงของคุณพลาดอนอะสวยปุ๊บซื้อตามเลย
มะพร้าวสวยว่ะ
เฮ้ยมะพร้าวไหนวะ
ข้างหลังไม่ใช่มะพร้าว
มันปาล์ม
อ้าวเหรอ ปาล์มเหรอรู้ว่าเป็นมะพร้าว ใบมันคล้ายๆกัน
อืมนี่แซฟอะแซฟกิน
ไม่เขียวที่อาจารย์ใช้
อ๋อ ไม่
ไหน
อาจารย์เขียวนี้แซบกินฮะ
บุ๊กเกอร์ผสม
อืม
ก็สี
ไม่น่าสวย
อืม ชอบมากเลยเสียงเนี้ย เป็นตัวเสียงแล้วโอ้ยเอาละดีใจ
มาแล้วเหรอ
พี่อย่ามาหลับนะ ไม่อะไร
ไม่แกแกมาปุ๊บแกก็หาที่นอนเลย
ไปดูทาแป้งมาดิ รู้เลยเพิ่งอาบน้ำโปะคิ้วเขาขาวเลย
เพิ่งตื่นนะเด็ก
ตื่นเพิ่งตื่นแล้วอย่าเพิ่งง่วงนะ
เพิ่งตื่นมา นอน
ราชาสลิปปิ้ง นอนได้ตลอดเวลา เดี๋ยวโดนเตะแน่เลย
แกดูกระจกใหญ่เลย น้ำไม่น่า
ก็มาขาววอกมาแถบหนึ่งอ่ะเหมือนแบบเรียกมา ครูครูบอกมีไปการไหมเปล่า
อืม
เมื่อไหร่ไม่รู้
เออรู้เรนเขาบอกอะ
แหมอารมณ์ดีทั้งผิวปากทั้งร้องเพลง อารมณ์ดีมาก
เช้าเช้าลงดี
น้ำไปไปไปเข้าบัญชีให้แฟนแดง
เออยัง
อ้าวอะไร
เออ
อะไรก็เมื่อวานก็พูด
เข้ายังยังเหรอ ไปแล้วเดี๋ยวลืม
เดี๋ยวเลยเวลานะ
ไปไปสามีให้เอาเช็คไปเข้าธนาคาร
ยังไม่ได้ไปซื้อแอปเปิ้ลเลยอ่ะเมื่อวานโดนบ่นสดพันยักษ์เลย
เอาไงเดี๋ยวนี้มันได้บ่ายไม่ใช่
มันแค่บ่ายโมงบ่ายสองไม่รู้อ่ะ
ไม่เดี๋ยวจะโดน clearing อีกวันหนึ่งนะ
ใช่ใช่เดี๋ยวติด clearing ไปก่อนนี่เลยไปเลย
ไปไป
ได้วันจันทร์นู่นวันอังคารนู่นเลยเนี่ย
ไปเลย
พรุ่งนี้วันศุกร์
นี้อะไรอ่ะ
วันนี้วันพฤหัสไปวันนี้เลย มันจะได้ clearing พรุ่งนี้
เธอซื้อแอปเปิลไปซื้อเยาวราชเนี่ยถูก
ไปซื้อแมคโคร
อ๋อแมคโครก็ถูก
สองอันวันนี้คุณของอะไรอ่ะ
สอนอีเพสเออ
หนูไปก่อนก่อนไม่รู้
ไปก่อนเออ
ทันอยู่แล้วล่ะน้
เดี๋ยวสามี
ต้องรีบไป
นี่เลย
เมื่อวานบอกสามียัง
ยาบอกที่ไหนโดนแบบนี้นี่เพราะว่าแอปเปิลไม่ซื้อมามันบ่นหนูที่เซ็งเลย
เราบอกมาเดี๋ยวบ่นมากเดี๋ยวไม่ให้นอนด้วยนะ
อันนี้ไม่ได้
ไม่ได้เดี๋ยวไปนอนบ้านอื่นยุ่งเลย
บ่นมากไม่ให้นอนด้วย
เข้าไปหาที่
อาเหลียงเดี๋ยวไปนอนบ้านอื่น
เปิดช่องทางให้เขามันไม่
เปิดช่องทางไม่ให้นอนด้วยเลยยิ้มเลยดีใจบอกรอคำนี้มานานแล้วอาเหลียงแนะนำอะไรคิดก่อนนะ
จะตกมาเลย
ปรึกษาให้ติ๋มก่อนนะ
คิดให้ลึกซึ้งก่อน
ขอรอนานนะ
มีลูกแล้วต้องคิดนะ
รอคำนี้มานานแล้ว
ตบหน้าขาเลยนะนี่เลยอันนี้แหละ
แต่ก่อนงอนไปเถอะงอนได้งอนดีเดี๋ยวนี้แบบมันไม่ได้
ใจนะ
คุณทองมาดูไก่ที่โป๊ะแหละ
ำไก่พี่ปุ๊ไก่คุกคุก
ไก่อาจารย์ไก่อาจารย์กิตติศักดิ์
มีเครื่อง
ทองก็วัดไก่เยอะเอ้ยเออทองเขาวัดไก่สวยๆไก่
นี่อาจารย์กิตติศักดิ์
จะพอไก่ไง
อ๋อที่ซื้อเข้ามา
นี่คุณโป๊ะ
ซื้อที่ของอาจารย์
ทำตัวไก่
เอามาลองวาดดู
สีเหมือนธรรมชาติ
หนูอยากไปดูงานของอาจารย์วัฒนาที่สุขุมวิทอะ
แล้วแต่ไป
ใช่ว่าน่าจะไปนะ
งานอาจารย์เจก็ดีนะ สวยนะ
ว่าแล้วนี่คือแมวของใคร
อาจารย์เจนี่เป็นยังไง
ที่ของอาจารย์เรียนอาจารย์สุรัตน์นะคะ
อ๋อ
ไปไปเวิร์กช็อป
แต่เจนยืนยืนอยู่ข้างหลังนี่
เวลาเธอก็เจตั้งหนึ่งเจ
เออ
หกโมงครึ่งหกโมงพี่
เห็นแมวเยอะเหมือนกัน
เขาเขาว่าแบบเยอะนะ แต่
พี่เจด้วยเห็นไหมเจ มีเขาแล้วศิลปิน
แล้วนั่นเขาเป็นร้านนาไม่ใช่เหรอ
เออ
ใบ ใบอยู่ที่ใครอ่ะ
ที่นั่นน่ะ
เออเออนั่นแหละ
อยู่ด้วยกันนั่นน่ะ
ทองทอง
หกโมง
ทอง
ครึ่งหกโมงครึ่ง
นี่แหละอยู่ตรงเนี้ย
อุ้ยวันเสาร์มีเปิดงานสองที่เลย
ค่ะ ฮะ
วันเสาร์มีเปิดงานสองที่ของอาจารย์ลาเฟ่
สามสาม
สามเหรอโอ้แล้วพี่ปุ๊กไปไหนอ่ะ
ไปหมด
จริงอ่ะ ไปที่ไหนก่อนไหน
นี่ไงเสน่ห์
ฮะ
ไปตึกที่ไปตึกสูง
ไปสุขุมวิทก่อน นะ
อ่ะ
ไปสุขุมวิทก่อน
โอ้ยว่าจะไปจามจุรีก่อน
อ่ะจามจุรีมันหกโมงครึ่งนะ
เหมือนกันเนี่ยเวลาใกล้ๆกัน
มันก็หกโมงเก้าแหละ
อื
ไม่
ม
มันหกโมงอ๋อไปจามจุรีก่อนแล้ววิ่งรอบไปสุขุมวิท
อ๋ออยากมีแล้วโอ้โห
ไม่จามจุรีก็นั่งรถไฟฟ้าไป
ไปรถไฟฟ้า
มีฮอมารับพี่ปุ๊ก
มีฮอมารับฮอส่วนตัว
ไปรถไฟฟ้าปื้นเดียวก็ถึงแล้ว
ไม่รู้หรอกใครเป็นใคร
คือพี่ปูไปแค่ตัดริบบิ้นแค่นั้น
เออแล้วก็ไปแล้วบ๊ายบาย
บาย
เขาก็รับเป็นเพื่อนด้วยนะ
ทีนี้
หืม
ถ้า
เจมไม่เคยแซวใครนะ
โอ้เป็นเกียรติอย่างยิ่ง
ถ้าถ้าถ้าศิลปินเปิดงานนะงานไหนไม่มีพี่ปุ๊นี่ศิลปินคนนั้นไหนแย่
ไปลองแหมอย่าไปพูดอย่างนั้นเราเรารู้จักเขานะเรารู้จักเขาก็เป็นครูบาอาจารย์
ไม่ใช่ คนนั้นต้องไม่ well known เลย
เอ้ยแต่อย่างในกรุงเทพที่เพิ่งเปิดอ่ะจริงๆพี่ไม่รู้จักเขาเลยนะจงก็เก่ง
ต้องเชิญพี่ไป
จงรู้จัก
งานเจนอ่ะ
เออขอขอขอสุทธิบัตรขอสุทธิบัตรจงก็เก่งนะรู้จักอาจารย์พี่ไม่รู้จักอ่ะพี่ไปแบบเอ๊ะไม่รู้จักอะไรคนนี้ใคร อาจารย์ที่ไหนกำจร
เดิน เธอรู้จัก
เป็นศาสตราธิชาญ
อืมเก่งพี่ไม่รู้จักเขา
ลูกศิษย์อาจารย์ศิลป์ธีรศรี
เลี้ยวซ้ายมันอยู่ในถนนเลย
นี้ก็รุ่นเดียวอาจารย์กมลเลยป่ะ
นะอายุเจ็ดสิบเจ็ดอ่ะพี่ไม่รู้อ่ะ เขายืนพี่ไม่รู้จักเขาเลยแล้วเด็กไปบอกคนนี้อ่ะ ยังหนุ่มหนุ่ม
ดูเหมือนกับเหมือนเป็นนายแบงค์เลยดูไม่ไม่เหมือนสอนศิลปะนะเออมาดเขา คือมาดไม่เหมือนศิลปินแบบไม่เจออ่ะ
เรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อยอ่ะ
เป็นอาจารย์อ่ะคือเขาเป็นอาจารย์สอนหนังสือ วันนี้โดนเจนแซว
อืม
วันนี้โดนเจนแซว
อืม
อืมใช่ โอเคดีพอนะ แต่คนเรา
อืม
ลำลำพึงดัง เพลงนี้พอ
แต่คนร้องไม่เพราะ
ของใครเนอะแต่กัน หนูมิเตอร์
แต่วันเสาร์เนี่ยจะไปจับ
ทองไปเปล่า
งานแล้ว
ทองไปเปล่าทอง
ใช่ สงสัยอยู่ใกล้โรงพยาบาลพอมิตรมั้งมันอยู่ในซอยนั้น
อ๋อมิดนี่มันเข้าจากบิ๊กซีนะพระรามสี่
เออเควิเลตใช่ไหม ใช่ไหมไม่รู้อะจริงๆคือไม่รู้จักดูแบบที่เอา
ราชว่าแยกเกษมราชใช่ไหม
อืม ไม่รู้
เควิเลตสี่คน
พี่มันวันนี้ไม่มาเรียนเหรอ
ใช่
มันมันไปยังไงรู้ไหมทอง
เขาอ่ะนะ
อ๋อนี่กินเลี้ยงเหรอ
เขาชอบ
อ๋อ
เขาไป
แล้วพี่ออสอ่ะ พี่ออสอ่ะ
เออเป็นกลุ่มๆนะ
เออโอเคโอเค อ๋อโอเคสวัสดีค่ะ
ทองเควิเลตมันไปลง รถไฟฟ้ามันลง
แยกเกษมราชป่ะ
เควิลเลจอะพี่ลงเลยนะอะไร
ลงพร้อมพงษ์เหมือนกันแล้วก็นั่งสาย นั่งมันไม่มีรถ
ถ้าพี่ใช้เควิลเลจจอนอยู่บิ๊กซีพระรามสี่ อยู่ตรงซอย
ไม่
อ๋อ
นั่งรถไฟฟ้าไปลงพร้อมพงษ์แล้วเข้าซอยซอยอารีทะลุออกได้
อ่าอ่า
ใช่ไหม
ออกง่ายกว่า
ใช่
ดีกว่าไปทางพระราม
ไม่ถ้าพี่จะไปกันนะ ถ้าไปยี่สิบหกนั้นนึกกันนะ
ไม่แต่
ยี่หกนี่ต้อง
ต้องจะไปจามจุรีก่อนไงก็นั่งรถไฟฟ้ามาลงพร้อมพงษ์
พร้อมพงษ์
มันลงไอ้ตรงเอ็ม
พร้อมพงษ์แล้ว
เอ็มโพเรียมคือสถานี
ย้อนมาใช่ไหมคะ
พร้อมพงษ์แล้วนั่งมอเตอร์ไซค์เข้าไป
เออ
พร้อมพงษ์ไปได้สองที่หรือของอาจารย์วัฒนาก็ได้ของเควิลเลจก็ได้
มันอยู่ใกล้พระรามสี่มาก
ทองไปเปล่า
ฝรั่งเศสว่าซอยยี่หกมันทะลุได้
ทองไปป่ะ
ดูก่อน
พี่สาวยังไม่ค่อยดี
ยังไม่ดี
เดินไปป่ะ
ยังเดินไม่ได้
เดินแถวนี้แถวนี้ก็ร้านก๋วยเตี๋ยวไอ้ตรงลูกชิ้นปลาตรงนี้แล้วกันแถวออฟฟิศกว่า โอเคนะ
พี่มาจอดนะ
พี่เอาเส้นอะไรอ่ะก๋วยเตี๋ยว
เอาก๋วยเตี๋ยวบะบะหมี่เส้นใหญ่ บะหมี่ที่มันเป็นเส้นใหญ่
เขามีเหรอบะหมี่ใหญ่แห้งใช่ไหม
มี ใช่
เส้นใหญ่
บะหมี่เส้นใหญ่พิเศษ
แล้วก็น้ำส้มหนึ่งขวดนะ
น้ำส้มหนึ่งขวดขอบคุณครับ ชมพูนี่สวยนะสีสวยดิ ไม่ไม่ใช่โอเปร่านะจ๊ะนะ อืมชมพูนี่สวยเร็วจดไปซื้อตลาด ไม่ได้กินอะไร ยังไม่รู้ลงไปอุ้ยกาแฟร้านนั้นอร่อย
อร่อยฮะ
เออหลังๆกูเลยไปซื้อประจำร้านที่ เดิน เข้าไปตรงไม่ไม่
ที่ที่มอเตอร์ไซค์ซอยนั้นอ่ะที่เข้าไป
เออแล้วก็
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่คนเก่าขาย
ไม่รู้ที่มีอามาอามากับกับผู้หญิงสาวๆลูกสาวเขาบ้าง อร่อยไหมอาจารย์ว่าอร่อยไหมพี่ว่ามันข้นดิ
เขาเขามีแต่นมใส่แต่นมอย่างเดียวไม่มีน้ำตาล
อุ้ยเมื่อวานผู้กินอะไรวะบวยโอ้โหแกใส่น้ำตาล เราก็บอกโอ้โหนี่เป็นน้ำตาลแต่เนี่ย เออแต่ก็เขาผสมบวยหลายลูกอร่อย แถวนี้ของกินเยอะเนอะ เดิน เรื่องกินสบาย
เที่ยงครับ
อืมอืม
เที่ยงแล้วก็
อืม
โอ้โหนึกว่าบรรทุกมะพร้าวเป็นบรรทุกดอกไม้สวย
ก็เริ่มถาม
ทำไมกล้องนี้เลนส์มันยาวใหญ่จังเลย
สู้มั้ง
โอ้ดีจังเลย นี่เวลาหาขาตั้งติดจะได้ไม่ต้องยก ขาตั้งมาตั้งเลย
เปลี่ยนมุมได้ด้วยจ้ะ
ไฟไหม้ ไทยพาณิชย์เหรอสำนักงานใหญ่
โอ้ยทั้งวันตั้งแต่วันเสาร์ที่แล้ว คนตายไปคน
ติดตามข่าว
เป็นคนดับเพลิงอ่ะ
ไม่ได้ฟังไม่ได้อะไรทั้งนั้น
ป้าแดงไม่ดูโทรทัศน์อ่ะ ถ้าไม่อ่านสื่อพิมพ์ต้องดูโทรทัศน์
ไม่ไม่ดูเหมือนกันเพราะว่า ตอนนั้นเขาดู เคเบิลทีวีนี้ไม่มี
ป้าแดงดูเนชั่นก็ข่าวครบแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ดูหมดเลยไม่ได้ดูอะไรทั้งนั้น
อืม สวยมากมาก อืม แต่ขอบคุณมาก